ครับ มาพบมาพ้อกับสัมฤทธิ์อีก เช่นเคยเด้อครับเด้อมื้อนี้สัมฤทธิ์บ้านนาก็สิพาพี่พาน้องมา ให้ครับ มาให้มัน พี่ละครับทาง หม่อง เราหลุบเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ สัมฤทธิ์ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งให้มันเนาะพี่น้องเนาะ ให้มัน ผมก็สิปลูกมันใหม่นะพี่น้อง ตกมาปีนี้ฝนดี แล้วก็ช่วงสิปลูกนะมันหนาแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้มารักษามัน ก็สิไถใหม่ปลูกใหม่นะพี่น้อง แต่ว่ามันหกหกดิพี่น้อง ตะกี้นี่ ก็เจ้าปลูกปอพี่น้องเคยเห็นต้นปอบ่ นี่ครับต้นปอมันจะเป็นจังซี่ ปอ มันสิเป็น พืชเศรษฐกิจตะกี้นะพี่น้อง ปอบ้านเฮา ปลูกบ่ตายจักเที่ย นี่ครับปอ นี่ลักษณะปอมันจะเป็นสิ บ้านนี้ ก็สิ เอาไปแช่น้ำเนาะพี่น้องตะกี้เนาะเอาไปแช่น้ำ ไปแช่น้ำแล้วก็ลอกเฮ็ดเป็นกระสอบปุ๋ยเป็นกระสอบปาน ตะกี้ เดี๋ยวนี้ก็จะหมดสมัยแล้วพี่น้อง ก็เจ้าเฮ็ดสอบปุ๋ยแล้วเดี๋ยวนี้ มันก็เกิด บ่ทันได้ เศร้าเกิดจักเทียพี่น้อง นี่ ปอ ผมเปิดสิ เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่ามันหกส่ำใดเนาะครับเนาะ ก่อนนั้น สิเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้สัมฤทธิ์ให้เด้อครับเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์ให้สัมฤทธิ์พอให้เป็นกำลังแรงใจให้สัมฤทธิ์สู่เฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็ สัมฤทธิ์ก็สิ ปลูกมันพี่น้องต้อง อาศัย รถไถนะพี่น้องเนาะ รถไถผมก็ สิให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่ามันหกส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเพื่อการบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง เบิ่งสถานที่สิเฮ็ด ครับผม เนี่ยพี่น้อง สภาพ หญ้าก็หก หกหก เบิ่งหญ้าแล้วพี่น้อง ผมว่าสิปลูกมัน ไถหมักหญ้าไว้นะพี่น้อง สูง คักสูงแน่เนาะ หญ้า เอาเบิ่ง ผู้ นี่ครับผู้ที่มาเฮ็ดให้มันแปลนครับ นี่ครับ รถไถเลยพี่น้อง ใส่5,000ใส่1,500นะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง ลุยว่า นิวฮอลแลนด์สิ สู้หญ้าอันนี้ได้บ่ หญ้ามีทุกหญ้าเด้พี่น้อง มันก็หกถือพอสมควรอยู่พี่น้อง ว่านิวฮอลแลนด์ขวัญใจสัมฤทธิ์นี่มันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้อง ใส่1,500พี่น้องก็ถามผมว่าใส่รุ่นนี้ดีบ่ ผมก็บอก พี่บอกน้องว่า ก็ ถือว่า ดีเลยล่ะครับ นี่ฮอลแลนด์พาดพี่น้อง ออกมาได้ปีหนึ่งแล้ว ระบบการใช้งานนี่ ดีพี่น้อง8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังสู่ ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะ ที่พิชิต หญ้าซุ่มนี้ได้บ่น้อเนาะ คือจัง คักแต่เนาะครับเดี๋ยว ผมลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องบ้าน เบิ่งผ่านหลังนะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องเศร้าเลี้ยวครับ ไปให้ครับพอดี นี่มาไถให้พี่น้อง หกเป็นจะได้ ขอกำลังใจสวยนะครับเด้อ โอ้ย่างเดียว ต่อไปครับ มันเป็นมันนะ จังไดครับ สบายดีพ่อสุขทุกคนนี่แล้วเนาะ ผมให้กำลังใจพ่อสุขทุกคนนะครับเด้อ สู้ๆครับ